นี่ผมได้รับข่าวจากศิษย์ของหลวงพ่อเจี๊ยบนะวัดประชาโฆสิตารามปลายพงพางที่หลวงพ่อเจี๊ยบท่านไปนะท่านเหมือนกันท่านไปชาร์จแบตนะนะท่านไปคุยกับจิตวิญญาณเหมือนกับท่านไปชาร์จแบตนะเหมือนกับท่านไปเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ย ท่านรับศิษย์ลูกลูกศิษย์ลูกหาอยู่แทบทุกวันนะ รับแล้วก็ดู นะผูกดวงให้กับลูกศิษย์ลูกหา นำเอาดวงชะตาชีวิตมาดูแล้วก็ช่วยเหลือเขา หลายท่านช่วยได้นี่ล่าสุดเนี่ย ผมได้มีโอกาสได้พูดคุยกับท่านนะหลวงพ่อเจี๊ยบ ท่านบอกว่า มันมีมันมีคนที่มาหาท่านนะลูกศิษย์ลูกหามาหาท่าน หลายคนที่ท่านแนะนำไปแล้ว ประสบ นะประสบเรื่องดีๆหลายคนที่แนะนำไปแล้วไม่ยอมทำตาม ท่านบอกนะครับล่าสุดเนี่ยลูกศิษย์ท่านมีที่มาหาท่านท่านบอกว่าเรามีเคราะห์นะ นะขับรถเนี่ยนะถ้าขับรถกลับไปทางนี้นะนะไปทางนี้ทางนี้อย่าฝืนนะไปทางนี้ไม่ได้เดี๋ยวมีปัญหานะขับรถไปทางนี้เนี่ยตอนขากลับเนี่ยนะเพราะว่ารู้สึกว่าดวงไม่ดีมีเคราะห์นะไปทางเนี้ยนะปรากฏว่าฝืนฮะ ฝืน แล้วไปปรากฏว่ารถไปไปมีปัญหาจริงๆอ่ะชนจริงๆอ่ะกลับมาบอกอาจารย์มามาบอกหลวงพ่อเจี๊ยบบอกโอ้โหผมไม่เชื่อหลวงพ่อ รถพังยับเยินเลยเนี่ย ผมต้องเอารถไปเข้าอู่ซ่อม เพราะว่าผมไม่เชื่อหลวงพ่อหลวงพ่อบอกให้ไปอีกทางผมผมไปทางเดิมที่ผมมานะ โดนเลยครับนะเนี่ยแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า ท่านทักไปเป็นนักธุรกิจ นะผู้ชายท่านบอกว่าช่วงนี้อย่าเพิ่งลงทุน อย่าเพิ่งไปลงทุนอะไรเพราะว่าลงทุนมีแต่ขาดทุนตอนนี้มีแต่เข้าเนื้อ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อไปลงทุนครับ นะขาดทุนไปสี่ล้านมาบอกหลวงพ่อเจี๊ยบมา มาเล่าให้หลวงพ่อเจี๊ยบฟังบอกว่าหลวงพ่อ ที่หลวงพ่อบอกไปว่าอย่าเพิ่งลงทุนผมไม่เชื่อหลวงพ่อ ผมขาดทุนไปสี่ล้าน เนี่ยครับผมบอกว่าไอ้เรื่องแบบเนี้ย นะคือคือหลวงพ่อเจี๊ยบเนี่ยเหมือนเหมือนกับท่านมีมีสัมผัสที่หกเหมือนกับท่านมีเซนส์นะ นะเพราะว่าอะไรนะคนน่ะที่อยู่กับอยู่กับสิ่งลี้ลับอ่ะ ท่านอยู่กับจิตวิญญาณอยู่กับพวก นะถึงขนาดว่ามีพระเกจิอยู่องค์ที่ไปหาหลวงพ่อเจี๊ยบเนี่ยนะฮะบอกว่าหลวงพ่อเจี๊ยบเนี่ย สงสัยเหมือนมีพายกระซิบอ่ะ นะเหมือนมีสิ่งสิ่งบางอย่างมาบอกท่านนะ ประมาณอย่างนั้นเลยนะฮะ หลายคนเนี่ยนะก็ก็ไม่เชื่อแต่หลายคนที่ไปเขาก็เชื่อนะ เนี่ยท่านลองไปดูนะครับหลวงพ่อเจี๊ยบวัดประชาโคสิตารามปลายโพงพางอัมพวาสมุทรสงครามฮะ ถ้าใครที่กำลังจะลงทุนหรือนะกำลังจะทำอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าคนไปหาท่านเยอะนะ ต้องนะต้อง ดูก่อนนะครับลองนัดไปนะถ้าไปแล้วเนี่ยท่านอย่าใจร้อนนะผมบอกว่าบางคนเนี่ยใจร้อนไปหาพระไปวัดเนี่ยใจร้อน นะไปแล้วนะต้องเจอไปแล้วต้องต้องอะไรแบบเนี้ย นะบางอย่างมันเร่งรีบไม่ได้นะเรื่องดวงคนเรื่องชีวิตคนเนี่ยมันเร่งไม่ได้อะ เพราะทุกอย่างมันมีมันมีจังหวะนะมันมีจังหวะของชีวิตนะ บางคนเนี่ยนะครับบางคนบอกว่าถ้าถ้า เร็วแล้วจะประสบความสำเร็จไม่จริงฮะบางคนช้าเนี่ยช้าสักสองสามปีก็อาจจะประสบความสำเร็จได้ นั้นความเร็วความช้าไม่ใช่แต่ถ้าจังหวะมาเนี่ยเราต้องคว้าจังหวะนั้นไว้ นะอยู่ที่จังหวะเนี่ยจังหวะชีวิตจะมาหรือเปล่านะครับก็หลวงพ่อเจี๊ยบวัดประชาโคสิตารามปลายพงพางถ้ามีโอกาส นะมีโอกาสก็ลองไปกราบนะขอพรท่านดูนะครับนะหลวงพ่อเจี๊ยบ นะท่านดังเบี้ยแก้นะครับองค์นี้ฮะ อ่ะนะมา นี่นี่เดี๋ยวผมจะมีโอกาสได้ไป นะได้ไปหาท่านนะครับองค์นี้ นะหลวงพ่อตี นะหลวงพ่อตีเนี่ยท่านเป็นพระเกจิอาจารย์วัดพระแก้วเพชรบูรณ์ฮะนะเป็นเกจิอาจารย์วัดพระแก้วอยู่เพชรบูรณ์ นะท่านจะมีนะจะมีเหรียญยอดธงออกมานะครับยอดธงหลวงพ่อโตวัดพระแก้วเพชรบูรณ์ นะเดี๋ยวสองสามวันนี้ผมจะได้มีโอกาสไปเจอท่านเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศการพูดคุยมาฝาก นะ ผมได้ไปดูข้อมูล ตอนที่ท่านไปเป็นเจ้าวาด นะปรากฏว่ามันมีเรื่องราวต่างๆเนี่ยเกิดขึ้น นะเกิดขึ้นมากมาย เจ้าอาวาสรูปเก่า นะโดนนะโดนฆ่าตาย นะของวัดเนี่ยนะที่ผมไปดูนะรายละเอียดเดี๋ยวผมต้องไปคุยกับท่านอีกทีว่ามันมันมีรายละเอียดอย่างไรนะครับแต่ผมไปดูคร่าวๆนะเจ้าอาวาสองค์เก่าเนี่ย นะโดนฆ่าโดนฆ่าตาย นะแต่ว่า คือคือท่านไปดูนะนะทุกอย่างวางไว้นะผิดฮวงจุ้ย นะผิดฮวงจุ้ย นะคือคือเมนกับกุฏินะประตูตรงกันหรืออะไรอย่างเนี้ยนะฮะผมผมยังยังคร่าวๆเดี๋ยวผมต้องไปคุยกับท่านอีกที นะต้องไปคุยกับท่านอีกทีอันนี้เป็นข่าว นะเป็นข่าวนะเป็นข่าวนะสองสามปีแล้วล่ะนะท่านให้สัมภาษณ์ ให้สัมภาษณ์ในเรื่องการ นะการที่มัน มีเรื่องราวของการสร้างแล้วนะมันตรงกันนะนะมันประตูมันตรงกันนะนะ นะท่านเลยบอกว่านะตรงนี้เนี่ย มันต้องมีการแก้นะพวกนี้ก็ก็เหมือนกันนะครับนะเรื่องของฮวงฮวงจุ้ยอะไรต่างๆเนี่ยนะครับนั้นบางคนเนี่ยเชื่อแต่แต่บางคนไม่เชื่อ นั้นท่านไปเห็นนะพวกระดับที่ที่เป็นเจ้าสัวหรืออะไรต่างๆเขาเชื่อเรื่องพวกนี้มากนะ เชื่อมากเพราะว่ามันมีผลนะ จริงๆเรื่องพวกนี้ไม่มันจริงๆมันไม่น่าจะมีผลนะแต่เอาเข้าจริงๆนะคนเชื่อเขาเขาได้ผลนะ เขาทำแล้วเขาได้ผลถ้ามีความเชื่อนะ นะอยู่ตรงไหนตรงไหนเป็นภูเขาตรงไหนเป็นน้ำประตูนะตั้งยังไงอะไรยังไงถ้าเขาเชื่อนะมันมีผลนะ ผมเคยเล่าให้ฟังผมไปที่สิงคโปร์ฮะ ไปสิงคโปร์คนไทยในสิงคโปร์บอกผมนะครับ นะเขาบอกอย่างนี้ว่าถ้าไปสิงคโปร์เนี่ย นะอย่า นะอย่าเอามือไปล้างนะเราจะเห็นว่าว่าเราเนี่ยคนไทยเนี่ยชอบเวลาเข้าห้างเขาอะนะห้างเนี่ยนะเราห้างในประเทศไทยก็เหมือนกันถ้าเกิดมีน้ำเนิ้มอะไรเนี่ยนะครับมีบ่อเบอร์เราจะเห็นไหม เราเนี่ยคนไทยอะนะพอเข้าพอเห็นนะเห็นบ่อเห็นอะไรเราจะเอาเหรียญไปโยนเห็นไหมนะเอาเหรียญไปโยนนะในห้างบางทีเราก็เอาเหรียญไปโยนจะมีเหรียญนะอย่างในต่างประเทศอะผมไปดูเนี่ย มีเหรียญเฉยเลยอะนะในห้างเขาอะมีเหรียญของไทยเฉยเลยไปโยนไว้เฉยเลยนะแล้วก็เอามือไปล้างน้ำอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเล่นนะน้ำเขาจะมีน้ำตกมีอะไรเราก็เอามือไปล้างเอาเอาอะไรไปเล่นอย่างเงี้ยนะนะไปเล่นนะครับเขาบอกว่า เขาทำน้ำเนี่ยนะครับทำน้ำตกทำน้ำไหลทำน้ำไว้เนี่ย นะมันมันเป็นอะไรที่จะไหลนะจะไหลเข้าฮะ นั้นเนี่ยเวลาที่ท่านไปเที่ยวแล้วท่าน <laughs> ท่านเอาเหรียญไปโยนบ้างเอาอะไรไปเนี่ยนะนะท่านจะต้องไปอีกนะครับแล้วท่านจะต้องเสียเงินให้เขานะ มันเป็นความเชื่อนะมันเป็นความเชื่อเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งนะที่ทางนู้นเขาเล่านะเขาเล่าให้ฟังตอนที่ผมไปสิงคโปร์นะนั้นสิงคโปร์เขาจะเชื่อนะเขาจะเชื่อเรื่องศาสตร์พวกนี้เยอะมากนะหลายศาสตร์เนี่ย นะเขาจะเชื่อนั้นใครเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับนะไม่เป็นไรอันนี้มาเล่าสู่กันฟัง นะก็เหมือนกับเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปนะครับนะจะไปที่วัดพระแก้วเพชรบูรณ์นะเดี๋ยวสองสามวันจะเอาข่าวมาฝากนะครับวัดพระแก้วเพชรบูรณ์ นะ วันก่อน นะวันก่อนเนี่ยผมได้มีโอกาสไปที่ นะไปที่วัด เขาไม้แก้วนะวัดเขาไม้แก้วอยู่ชลบุรีตอนนี้หลวงปู่นินเนี่ยไปอยู่ที่วัดเขาไม้แก้วแล้วนะใครจะไปกราบหลวงปู่นินไปกราบได้ที่วัดเขาไม้แก้วอยู่ชลบุรีนะช่วงก่อนเนี่ยท่านอยู่ที่วัดสว่างอารมณ์ นะชลบุรีเหมือนกันนะฮะวัดสว่างอารมณ์แล้วท่านก็ไปอยู่ที่สำนักสงฆ์สวัสดีมงคลธรรมวนารามนะไปช่วยสร้างโบสถ์ตอนนี้ท่านกลับมาอยู่ที่ วัดเขาไม้แก้วแล้วผมได้ถามท่านเจ้าวาดว่า หลวงปู่นินจะย้ายไปอยู่ที่อื่นอีกไหม นะหลวงพ่อเจ้าวาดท่านบอกอย่างนี้นะครับหลวงพ่อณท่านบอกว่าคงไม่ย้ายแล้วล่ะ นะเพราะหลวงพ่อหลวงปู่นินอายุท่านมากแล้วท่านคงจะอยู่ที่นี่ นะไปตลอดนะนั้นใครถ้ามีโอกาสไปกราบขอพรหลวงปู่นินก็ไปได้ที่วัดเขาไม้แก้วอยู่ที่ตำบลเขาไม้แก้วอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับ